วันนี้จะมารีวิวตัวเกม Little Hope นะครับ เป็นการแกะกล่องนะครับ ในราคาที่ผมได้มาในราคาดีมากๆ ในช่วง สิบสอง สิบสอง นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว Horror Drama ใครที่ชอบแนวเกมแนวสยองขวัญ ต้อง เกมนี้ นะครับ ไม่ได้เปิดมาปุ๊บแล้วยิงผีกันเลย ไม่ใช่แนวนั้นนะครับ อารมณ์เหมือนเราดูหนังผี ดูหนังผีเลยนะครับ ผู้เล่นก็จะสวมบท เป็นนักศึกษาในเกมนะครับ ในเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าปกก็จะประมาณนี้ ผู้พัฒนาครับ Supermassive Game นะครับ เป็น ค่ายเดียวของที่พัฒนาเกมตัว Until Dawn นะครับ The Dark Picture Little Hope ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง มีเขียนบอกด้วยนะครับว่าอย่าเล่นอยู่คนเดียวนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ เราจะอยู่ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ เป็นนักศึกษาทั้งหมด น่าจะ ห้า คนนะครับ การเล่นก็จะ เล่นไม่ เล่นเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะหมุนเวียนไปแต่ละคนนะครับ ในแต่ละช่วงของเกมนะครับ เล่นได้หนึ่งคนออนไลน์ หนึ่งถึงห้า คน ถ้าเป็น PlayStation Plus อยู่แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้ ขั้นต่ำในการติดตั้งก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิก อาจจะมากกว่านั้น รันที่ PS4 Pro นะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ไม่มี โฟร์ เค ครับ เกมนี้นะครับ ทั้งเสียงทั้งซับก็ English English ล้วนๆเลย แผ่นบูเล นะครับ เกมนี้เป็นแผ่นโซนสามเอเชียนะครับ เกมนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอแกะดูเลยก็แล้วกันนะครับ มีซีลให้แกะไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ มือเปล่าๆเลย แพลตฟอร์ม PS4 นะครับ ที่จริงเกมนี้เนี่ยผมจะกะจะซื้อไปรันบน PS5 นะครับ อยากเล่นแบบ กราฟิกใน สูงๆบนเครื่อง Next Gen นะครับ ตามจริงอยากลองบน PS5 มากกว่า ขอแกะข้างในเลยก็แล้วกันนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีว่ามีโค้ดมาให้ด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ เก็บโค้ดก่อนแป๊บหนึ่ง โค้ดที่ให้มาก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในนี้ มีโบนัสพิเศษนะครับสำหรับใครที่ สงสัยนะครับว่าไอ้โค้ดเกมที่เขาแถมมา เขาเอาไว้ทำอะไร นะครับ มันก็คือการที่เราจะได้รับสิทธิพิเศษในเกมนะครับ อย่างเช่น จะมีฉากพิเศษ มี ไอเทม มีชุด มี อะไร ดี แอล ซี นะครับ ที่แถมมานะครับสำหรับคนที่ ได้โค้ดไปนะครับ นักเล่นเกมต่างๆ เขาก็หวังที่จะอยากได้โค้ดกันทั้งนั้นนะครับ เพื่อในการเล่นเกมที่แบบว่า มันสมบูรณ์แบบ มากขึ้นนะครับ ตัวเกมที่ให้โค้ดมาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการให้โค้ด นะครับ ก็จะมีการบอกวิธีการ ใช้การเอาโค้ดไป อะไรต่างๆ นานานี่บน PS4 นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่เข้าไปที่ Store วิธีการนะครับ เข้าไปที่ Redeem แล้วก็กรอกโค้ด ลงไป นะครับ ขั้นตอนการใช้งาน ของมันนะครับ ให้โค้ดมาด้วย จะมีฉากเสริมพิเศษด้วยนะครับ ถ้าไม่มีโค้ดเราก็จะเล่นในโหมดเนื้อเรื่องในแผ่น เต็มๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรละ ส่วนกลับมาที่แผ่นนะครับ ด้านใน เป็นแผ่นบูเลนะครับ ให้มาแค่หนึ่งแผ่น นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ การรีวิว UNBOX แกะกล่องตัว The Dark Picture Little Hope นะครับ เกมแนวสยองขวัญ นะครับ น่าจะ เป็นคลิปที่ให้การ ตัดสินใจของแต่ละคนได้ดีนะครับ เนื้อหาก็ถือว่า ผมชอบนะ ส่วนตัวนะครับ ผมชอบแนวนี้ เป็นแนวไขปมต่างๆนะครับ ครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องก็ จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้คลิปหน้านะครับ มีอะไรจะนำเสนออีก ผมก็จะกลับมา รีวิว UNBOX ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ